สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของวสันต์ Channel นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมอติสโย วัดอินทราสุการาม หรือวัดหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นพระเกจิดังของจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมืองอีสานใต้ ตะกรุดข้างหน้าท่านนี้นะครับเป็นตะกรุดรุ่นแรกนะครับ ตะกรุดพร้อมเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นตะกรุดปั๊มนะครับ เป็นตะกรุดสองพัน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ พร้อมเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับพามารับชมนะครับ ความสวยงามลายยันตะกรุดแล้วก็ตำหนิจุดจ่ายตังของเหรียญนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ตะกรุดนะครับ นี่ครับ ตะกรุดนะครับมีความยาวประมาณ ห้า นิ้วนะครับ นะครับ ตะกรุดเนี่ยครับวัดมาขนาดประมาณ ห้า นิ้วนะครับนี่ครับอ่านะครับ นี่คือลายยันตะกรุดนะครับ นี่นะครับ ลายยันตะกรุดปั๊มปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับบางบางอันนะครับ ก็จะลายยันก็จะเด้งติดคมชัดนะครับ บางอันก็จะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับอ่านี่นะครับ เป็นลายยันตะกรุดปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นตะกรุดปั๊มนะครับ ตะกรุดคู่นะครับ ตะกรุดชุดนี้นะครับ ก็เจ้าของก็เก็บไว้บูชานะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ แต่ก็ดูคงเดิมนะครับ นี่ครับ เชือกเดิม เชือกเดิมนะครับ จากวัดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เจ้าของก็เก็บสะสมไว้ก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ปีนี้ก็ปี หกห้า นะครับ ถือว่าเจ้าของเก็บไว้ใช้นะครับ บูชาติดตัวสภาพหิ้งอยู่นะครับสำหรับตะกรุดรุ่นนี้นะครับ มีทั้งตะกรุดปั๊มและก็ตะกรุดจานมือนะครับ มีทั้งตะกรุดปั๊มและก็ตะกรุดจานมือของหลวงปู่เจียมนะครับ มาดูตำหนิของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ เหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับมีทั้ง อาทิตย์นูน แสงซ้อนนะครับและก็อาทิตย์นูนแสงไม่ซ้อนนะครับ ที่นิยม ราคาจะแพงกว่าเหรียญ แสงไม่ซ้อนรุ่นนี้นะครับ ที่นิยมกว่านะครับก็คือ พระอาทิตย์นูนแสงซ้อนนะครับจะนิยมกว่าจะมีราคาแพงกว่านะครับ จะนิยมเล่นหากันนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นอาทิตย์นูนแสงไม่ซ้อนนะครับอ่า นี่นะครับอาทิตย์นูนแสงไม่ซ้อนนะครับ ถ้าอาทิตย์นูนแสงซ้อนนะครับก็จะมีแสงซ้อนออกมาจากเส้นขีดนะครับนี่ครับ เดี๋ยววันหลังนะครับถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่า เหรียญอาทิตย์นูนแสงซ้อนนะครับเป็นแบบไหนนะครับอ่า สำหรับจุดตายนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าก็จะมี ประมาณ หนึ่งถึงสอง จุดนะครับ จุดแรกนะครับก็อยู่บน ศีรษะหลวงปู่ตรงนี้นะครับจะมีเส้นสายฝนนะครับขีดตัดกันไปมาประมาณสิบเส้นนะครับ สิบกว่าเส้นนี่แหละครับประมาณนี้นะครับไปชมกันเลยครับ เหรียญนี้นะครับก็ผ่านการใช้งานมานี่อาจจะมองเห็นลางๆเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ก็คือจุดตายนะครับของเหรียญรุ่นแรก แสงไม่ซ้อนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่แคงดูนะครับนี่ครับจะมีเส้นขนแมวตัดกันไปมานี่ครับ อ่านี่นะครับ ก็ยังพอมองเห็นลางๆนะครับ ตะแคงฝั่งนี้ไม่เห็น นี่ครับ เส้นขีดๆนี่ครับเส้นสายฝนตัดกันไปมาเนี่ยครับก็คือจุดตายนะครับ ต่อไปไปชมด้านหลังครับ จุดตายด้านหลังนะครับก็ หลักๆเลยที่ผมดูนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับจะมีเส้นแตกคมๆนะครับฉีดตัดลงมานะครับ อ่า ไปชมกันเลยครับ นี่ครับ จะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับนี่ครับ หนึ่งเส้นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับ แสงไม่ซ้อนนะครับ สุดท้ายนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูองค์รวมของพระนะครับ จบที่ตัวตัดนะครับถ้าเหรียญเปลือยอ่า ถ้ามาดูที่ตัวตัดนะครับเหรียญเปลือย เหรียญไม่ได้เลี่ยมนะครับ นี่นะครับตัวตัดนะครับ ถ้าเหรียญไม่ได้เลี่ยมนะครับ นี่นะครับให้ดูตัวตัดนะครับ สังเกตที่ตัวตัดถ้าไม่เลี่ยมนะครับเหรียญ จะเป็นบ้างๆนะครับ ฝั่งที่หลวงปู่หันหน้ามานะครับ อาจจะเป็นบ้างๆอยู่นะครับ นี่ครับ วิธีการพิจารณาดูนะครับก็แต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมนะครับก็จะดูองค์รวมของพระนะครับ ดูองค์รวมของพระดูจุดจุดตำหนิ นะครับ ดูจุดตำหนิของพระ นะครับถ้าเหรียญคมๆก็จะเห็นติ่งตรงปลายจมูกตรงนี้หลวงปู่นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณศีรษะหลวงปู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นสายฝนขีดตัดกันไปมานะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดเป็นแท่งชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังตัวหนังสือติดเป็นแท่งคมชัดนะครับแล้วก็มียัน จุดตายของผมที่ดูนะครับก็จะดูบริเวณจุดตรงนี้นะครับ ผมจะดูจุดนี้นะครับ นี่ครับดูตรงเส้นแตกตัวนี้นะครับนี่ครับเส้นแตกคมๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูเส้นนี้นะครับนี่ครับเส้นนี้ครับ คมๆนะครับนี่ครับแตกลงมา ผมดูจุดนี้จุดเดียวนะครับสำหรับเหรียญอาทิตย์นูนแสงไม่ซ้อนนะครับ จุดนี้จุดเดียวนะครับเป็นจุดตายของผมนะครับสำหรับเหรียญแสงไม่ซ้อน จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ นี่ก็คือวิธีพิจารณานะครับ ตะกรุดปั๊มรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับตะกรุดปั๊มพร้อมเหรียญรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีนะครับ ตะกรุดหลวงปู่เจียมนะครับผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ด ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม หก สี่ ห้า ศูนย์ ยินดีรับเช่าแล้วก็ให้เช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียมนะครับ หรือวัตถุมงคลของพระเกจิท่านอื่นนะครับก็ลองถ่ายรูปนะครับ มาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ และ ขอย้ำนะครับสำหรับท่านที่ส่งมา ต้อง ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ตอบกลับสำหรับ เหรียญที่ผมอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบกลับนะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะเหรียญที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับ อ่า จะตอบกลับเฉพาะเหรียญที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับ การเช็คเก๊แท้นะครับก็ ผมจะตอบกลับเฉพาะเหรียญที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับย้ำนะครับเหรียญที่ผมสนใจเท่านั้นนะครับ ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ผมไม่ได้ตอบกลับนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ การติดตามในช่องของวสันต์ Channel นะครับ ขออวยพรนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย มีเงินทองไหลมาเทมา ปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ